เอาครับวันนี้มาเจอกับบองบิ๊กซอกกราวอีกแล้ว ก็จะพามาเที่ยวน้ำไหล ทับทิมสยามศูนย์สี่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์กันนะครับ อยู่ที่บ้าน บ้านอะไรนะ เทพรักษาใช่ไหม ทับทิมสยามศูนย์สี่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อ้าวมาไปดูกัน โอ้โหครับบรรยากาศดีมากเลย เต็มไปด้วยธรรมชาติธรรมชาติของ ของพนมพนมอะไรนะ
หนุ่มนุงรัก
เทือกเขาพนมดงรักครับเนี่ยดูโอ้โห วันนี้ก็กำลังมากันแล้วเนี่ยกำลังมากันเลย ว้าวสวยมาก ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะถึงน้ำไหลแล้วครับอีกนิดเดียวมาตามกันมาอีกนิดนึง โอ้ เอาครับก็มาถึงชั้นสองแล้ว คือว่า สะรวยครับครับเป็นภาษาเขมรครับเพราะว่า สบายมากสนุกมากเดี๋ยวเราก็จะไปอีกชั้นหนึ่งนี่ครับบันได จะเป็นบันไดครับบันได ต้องไปต่ออีกนิดนึง ไปกัน
ไอ้ยะยะไอ้เย่เย่ มาดูเขมรแล้ว สวยเนียงสูงกระหม่อมสูง
ครับมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วขอบคุณมากเลยวันนี้ ดูบรรยากาศแล้วคึกคืนคึกคัก โอ้โห ต้องลองมาเที่ยวด้วยครับ แหล่งท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ครับของบ้านเราครับจังหวัดสุรินทร์นี่ครับอยู่ที่ตำบลเทพรักษานะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงน้ำครับ ไปดูครับว่ามีปลาดุกใหญ่ไหมหรือว่าปลาช่อน หรือว่าจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าไปดูกัน <laughs> ลงน้ำแล้วนะ
พีเอ็กก็มานะครับ
ไม่รู้จะได้ปลาช่อนหรือได้ ปลาหมึกหรือว่าอะไรอ่ะ คือชิคมันขึ้นดู นั่ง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 มานั่ง คุยมาคุย
กระหม่อมสู่โอยโอนสู่ สู่โอยโอนสู่กระหม่อมสู่โอยโอนสู่ อากมามันเมียนกูทาดับบายโฮบเองกระหม่อมกันบ้างเอ่ยทาดับบายโฮบเองถ้าปีเดิมเดิมมันก็หลักบังเกยกำเพลง ไอ้เย่เย่ ปีเดิมเดิมมันยังอัดนากุรกำมาเพลงดับบายว่าโฮบเองทากำเพลงมาหนึ่งขนายกระหม่อมกันบ้างเอ่ยทากำเพลงหนึ่งขนายโซโล่ ไอ้ยะยะไอ้เย่เย่
ดูครับ หน้าคนรู้ครับ มาเลยตามมาดูเลยครับ
โอ้ยตุ่มบานเต้
จะพาไปดูหนุ่มๆนะครับ
ตุ่มบานเต้ตุ่มบานเต้
ว่า
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นมากเลย
น่าเล่นไหมน้ำแรงไหมน้ำแรงไหม
น่าเล่นมากเลย เย็นเจี๊ยบเลยครับ
โอ้โหเสื้อขาวฝั่งนั้นสุดยอดเลยนะพี่
นั่นเหรอ
ใช่
สวยอยู่
เขาเขามีผัวยัง
น้องยังไม่มีผัว เย็นเจี๊ยบครับเย็นไข่ครับ เดี๋ยวเราจะลื่นหรือเปล่าครับ เฮ้ย นี่ไงทำสาวด้วยเออบรรยากาศเฮ้ย
ถ่ายเขาแล้วภาษาน่ารัก
บรรยากาศแล้วเนี่ย
เยอะแยะเลยครับวันนี้มาเที่ยวกันนะ
เดี๋ยวเข้าไปดูบองบิ๊ก เซราะกราวเลยนะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน เดี๋ยววันนี้เรา จะไปข้ามสะพานครับ ถึงแล้วไม่รู้จะข้ามสะพานได้หรือเปล่านะ
น่ากลัวมากนะเสียวมากเลย
ตากล้องครับส่วนมากตากล้องจะมาไม่ได้แล้ว
<laughs> เสียวมากเลย
บรรยากาศเย็นๆแล้วเย็นๆเลยบรรยากาศเย็นๆเลย
วันนี้มันกับเสียกุ้งนะครับกับเสียกุ้งนะครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
<laughs>
โอ้ยเตรียมเอ็น
ไข่ไข่แลบ
ไอ้นู่นกระหักแล้วกินทำกันแล้ว
<laughs>
ได้โอ้โหเก้าจองตลอด ได้น้ำเย็นแล้ว ใจ เนี่ยมากับไข่กุ้งซอกกราวด้วยครับ
ครับ
ฟังเรื่องพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ
ครับ
มาได้ครับ วันนี้ก็บรรยากาศข้างบนครับคนกำลังมาเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างบนครับ ถ่ายบรรยากาศครับสาวๆคึกคืนเลยวันนี้ โอ้สุดยอดเลยครับ เต็มเลยบรรยากาศ ถ่ายกัน ฝั่งนี้ครับเพื่อนจัดงานแล้วเพื่อนเพื่อนเมาแล้วเมาแล้ว เมาแล้วเมาแล้วอันนี้ ตาหวานชมเลยครับ บรรยากาศดูเลยครับคึกคืนน่ามาเที่ยวมากเลยลองมานะครับลองมา ไป นี่เราก็ จะลองลงดูนะครับ โอ้ ลึกมากเลย เดี๋ยวเราจะลงน้ำให้ดูนะครับ หนึ่งสอง ใจเย็นครับเราลุ้นแน่นอนเลยใช่ไหม พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังไหม หนึ่งสอง โอ้ย แค่นี้ได้แค่นี้ใจไม่ถึงไม่ได้ เอ๊ะ โอ้ แต่ลุ่มเนาะ โอ้ เรียนแล้วบ่เอง อ๋อลุ่มตอนนี้ โอ้ มึงยับเลย
ไอ้ปงกระดาปงปงกระดาเลน
<laughs> ผมกระดาเรียนแล้วครับ ผมกระดาใหญ่มากเลย ตายเอ้ยตายเอ้ยดูวันนี้กันด้วย เฮ้ยเฮ้ยตากล้อง ตากล้อง
โอ้ โอ้
ตากล้องก็ลืมแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย ตากล้อง ตากล้องเกือบเกือบไปแล้วตา
โอ้ยไปหมดแล้วครับนี่
ครับ
เอาไปเลย
โอ้ว่ายน้ำครับวันนี้ โอ้ยดูตัวนี้ไหม
เอ้เลยเด็กตัวน้อยบอกมาเด้อ
อุ้ยบอกแกกันดิ เอ้ย ไอ้ออกไล่แล้วเนอะ ไปสบายเลย ไปสบาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปด้วยโอ้ยตรงหน้าวะ
จอดตรอยจอดตน้อยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้กลัวอะไรกลัวกางเกงไปนะ ถ้ากางเกงไปจบเลยนะเนี่ย เอ้ยโอ้ยเฮ้ยแล้วตัดคลิปไปจะบอกเกงแต่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวกางเกงมันหลุดถ้าหลุดแล้วไปเลยแหละ
ระวังปวงกระดาเลียนนะ ระวังปวงกระดาเลียน
อายุ ไม่ได้กลัวอะไรครับกลัวกางเกงไปแล้วมันจบเลยนะจบข่าวแล้วกางเกงไปเลย
อันนี้ไม่มีลมแล้ว
อายุ ลองมาเที่ยวดูครับ
เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหลุด โอ้เดี๋ยวมึงทำไมเข้าจับเลย นี่นี่
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ครับ
ถ่ายจนแบตหมดเลยกันมั้ย ทำไมมึงดอก ทำไมเนาะ นัวหนู
แล้วครับ โอ้ที่นี่ท่าน ตามที่นี่ท่านโอ้
เขาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
โอ้ โอ้จุบเอ้ย จับโยนตัวมือเลย จับโยนตัวมือใส่เกงใส่โคตร ครับวันนี้ก็เล่นเสร็จแล้วครับยามเย็นวันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเล่นมากเลยวันนี้ตากล้องยังอดไม่ได้แล้วเนี่ย
ลงทุนเปียกหมดเลยครับเนี่ย
ลงทุน ลงไปขึ้นท่อนเลยครับ
ตกหลุมครับตกหลุม
เพื่อที่จะถ่ายวิวธรรมชาติให้ดูครับเพราะว่า
เดี๋ยวที่ล้มไม่เป็นไรนะครับ
เพราะว่าน้ำไหลที่ ที่มันไหลมาคือมันไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับ
แรง แรงมากเลย
แรงแล้วน้ำก็เย็นเย็นยันไข่เลยนะ
ไข่ไข่ก็ดันอีก
ไข่ก็ดันอีกอย่างเดียวก็เรากลัวกางเกงหลุดหายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและต่อไปเราก็จะไปทำคลิปที่บ้านเขียวนะครับ เขื่อนห้วยบ้านกลางบอนะครับก็จะไปปิ้งย่างรีวิวแหล่งท่องเที่ยวบ้านเราครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ข้างล่างนี้ครับใต้ลิงก์นี้
จัดไปครับวันนี้ตากล้องไป
กดตะไคร้กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยไป
โอเค จัดไป